ในช่วงที่แม่เนี่ยเขาไปพบรักกับ
พี่บาสนะครับ
พี่บาส
ครับผม
เออในวันนั้นในแวบแรกเลยอะที่แม่เขามีแฟนนะรุ่นลูกเลยอะไรเงี้ย
รุ่นเดียวกับผมเลยมั้งครับ
เออรู้สึกยังไงบ้าง
คือผมว่าทุกคนครับผมว่าทุกคนที่เป็นลูกแม่ลูกกันเนี่ยน่าจะคิดเหมือนกันเหมือนว่าไม่ใช่
เออ
ยังไงก็ต้องมาหลอกแม่เราแน่นอน
เออเออเออ
ดูทรงแล้วน่าจะใช่เลย
คบกันคุยกันตลอดเงี้ยแต่เราก็มีไปคุยกับคนอื่นเงี้ยเรารู้สึกผิดเพราะเหมือนใจเรารักเขามากกว่า
จากวันนั้นมามันก็เป็นอะไรที่ดีขึ้น
ดีขึ้นเรื่อยๆเลยครับ
ดีขึ้นจนเราไม่คิดว่าผู้ชายคนนี้มันจะทำได้ขนาดนี้
ในช่วงที่แม่เนี่ยเขาไปพบรักกับ
พี่บาสนะครับ
พี่บาส
ครับผม
เออในวันนั้นในแวบแรกเลยอะ ที่แม่เขามีแฟนรุ่นลูกเลย
รุ่นเดียวกับผมเลยมั้งครับ
เออเออเรารู้สึกยังไงบ้าง
ครับ คือผมว่าทุกคนครับผมว่าทุกคนที่เป็นลูกแม่ลูกกันเนี่ยน่าจะคิดเหมือนกันเหมือนว่าไม่ใช่
เออ
ยังไงก็ต้องมาหลอกแม่เราแน่นอน
เออเออเออ
ดูทรงแล้วน่าจะใช่เลย
เออเออ
แต่ผมว่าเรื่องพวกนี้มันจะพิสูจน์ได้ด้วยการด้วยเวลาครับผม
อืม
เวลามันจะบอกทุกอย่างว่าคนคนนี้
ว่าเขามาแนวไหน
เขา มาแนวไหนครับถ้าเป็นเราอะแล้วถ้าเราจะหลอกเราไม่ทนอยู่หู
อืม นี่มัน10 กว่าปีใช่ไหมอ่าอ่าอ่า
หลายสิบกว่าปีแล้วพี่ เขาก็พิสูจน์ในข้อนี้นะครับผมนะครับพี่บาสก็
อืม ในช่วงแรกเรามีแบบถึง บอกแม่ไหมเอ่ยปากเลยไหมว่าแม่อย่านะอย่ายุ่งหรืออะไรอย่างเงี้ยเออ
แม่ผมเป็นคนที่ห้ามอะไรไม่ค่อยฟังนะครับแต่เราก็เป็นห่วง
เออก็คือ
<laughs> เราก็จะเป็นห่วงเขาแบบไกลห่างๆแล้วก็คอยบอกบางทีก็บอกเขาครับก็แม่ต้องระวังระวังนะมีอะไรก็โทรหานะอะไรเงี้ย
<laughs> อ่า ถ้าเจอค่ะไอในวันที่เราได้เจอกับพี่บาสครั้งแรกเงี้ยเรามีปะเออเขาเรียกว่าอะไรนะ
ผมไม่มีแบบว่า
เออไม่ได้พูดกับเขาตรงๆเลย
ด้านลบ ด้านลบอะไม่มีครับเราก็ต้องดีกับเขาว่าไงแม่ก็เป็นคนเลือกความสุขแม่เราอยู่แล้วครับ
เออเออ อืม อืม อืมอืม
เราก็ต้องให้
แล้วสุดท้ายคือเมื่อไหร่ที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยโอเคเราอยู่เป็นครอบครัวด้วยกันได้อะไรเงี้ยเออนานไหม
ดีเขานะ อ๋อ ช่วง ก็นานอยู่ครับหลายปีนะครับหลายปีครับก็ประมาณสัก6
อืม อืมอืม
ปี7 ปีทำกว่าจะมาอยู่ด้วยกัน
อืม
กว่าจะมาอยู่ในหลังข้างรั้วเดียวกันนะครับ
อืมอืมอืม
นานนะครับนานครับแต่ตอนที่บ้านโอเคทุกอย่างครับ
อืม
ใช่ครับ
เล่าให้ฟังหน่อยว่า เออ เขาเรียกว่าอะไรอะ อะไรที่ทำให้เรา เชื่อใจแล้วก็เปิดใจที่เขาคือคนหนึ่งในครอบครัวของเราอะไรเงี้ยเออแล้ว
ผมว่า
คือแบบบางคนที่อาจจะอยู่ข้างนอกเขาอาจจะไม่เข้าใจว่าเฮ้ยมันมีจริงไหมวะอะไรเงี้ยเออ
ครับ อืม เรื่องที่ทำให้ผมมั่นใจในพี่บาสอย่างนะคือเรื่องเงินของแม่ผมเนี่ยเขาแทบจะไม่ยุ่งกับแม่เลยครับ
อืมอืม อืมอืม
เขาจะหาด้วยตัวเองตลอดเก็บตังค์ด้วยตัวเองตลอดและในที่บ้านเนี่ยเวลามีวันเกิดหรือวันพิเศษอะไรของใครเงี้ยพี่บาสไม่เคยแบบว่าเฮ้ยไม่เขาให้ของขวัญตลอด
อืม อืม
อย่างน้อยไม่ให้ก็ให้คนละพันสองพันตลอดครับพี่บาสแล้วทั้งที่เขาก็ไม่ค่อยมีครับเขาจะเป็นคนนี้ตรงนี้เขาซื้อใจคนทั้งบ้านเลย
อืมอืม เออ อืม
มีซื้อบางทีก็ซื้อของมาฝากบ้างอะไรบ้างพี่บาส
อืมอืมอืม
ให้เสื้อผ้ากับหลานเงี้ยก็แต่งตัวดีกันทุกคนครับอย่างนี้
อืม อืมอืม
พี่บาสต้องเขาชอบช่วยเรื่องพวกนี้ครับ
อืม
ใช่ครับใช่
ก็คือว่าอะไรนะมัน ไม่มีอะไรตายตัวว่าเอ้ยคู่รักจะต้องเป็นอายุเท่านั้นเท่านี้ใช่ไหมเออ
ใช่ผมว่ามันไม่คู่รักมันไม่ perfect ไปทุก100%พี่นะมันก็ต้องมีแบบว่าแต่เรื่องที่ว่าลบของเขาอะเรารับได้ไหมแต่ครอบครัวผมรับได้ครับ
อ่าอ่าค่ะ อืม
ก็คือเขาไม่ได้แบบโอ้โหอะไรขนาดนั้นเขา
ค่ะ
ดูแลแม่เราดีด้วย
อืม
พาไปดูแลพาไปดูหนังก็ยังเหมือนวัยรุ่นทั่วไปแม่ผมทุกวันเนี้ยทั้งที่
<laughs> เออ
60แล้วนะนี่
อืม
ได้บัตรอะไรสูงอายุแล้วนะครับแม่ผม
ความรักกันมา
ผมพูดถึงก็หลายปีนะแป๊บเดียวนะ
12
ในช่วงที่แม่คบกับบาสบอกกับลูกยังไง
อืม
คือถ้าเกิดจะแคร์จริงๆจะแคร์ลูกสาวกับลูกคนเล็กเนี่ยเพราะลูกอีกคนน่ะเขาจะไม่ค่อยใส่ใจหรอกแต่ลูกอีกคนน่ะโน้ตเนี่ยถ้าใครทำแม่คือเขายอมตาย
เอออืมอืม เออ อืม
อืม
เขาเป็นคนที่รักแม่วันที่แม่กับบาสทะเลาะกันหนักเลยวันนั้น เนี่ยเป็นรายการที่แม่จะเล่าว่าวันนั้นแม่กับบาสทะเลาะกันถึงขนาด ต้องเลิกกัน
เออ
คือแม่ตัดใจลูกพูดมาคำว่าเขาไปเจอในเฟซแล้วเขาก็ส่งมาว่าไปมีถ่ายรูปไปอะไรไปกิ๊กเกอร์กับผู้หญิงเนี้ยทำงานกลับมาเราก็ไปถามเขาไปถามว่าอย่างนี้งี้เขาก็เลยบอกว่าไม่บาสเป็นอย่างนี้งี้พอเรารู้ปุ๊บเนี่ยบอกว่าแม่เหนื่อยไหมเดี๋ยววันนี้หนูจะไปรับแม่นะ
อ่า อ่า
อืม
เราเนี่ยเอะใจ
ผมก็อยู่ในเหตุการณ์นั้นนะ
ใช่ลูกๆความรักที่เรามียังรักไหมโคตรรักแต่จำเป็นต้องไปแล้ว
อืม
พอถึงเวลาตอนนั้นพอเราจะเลิกเขารู้ถูกตัวเขาผิด เขาขอโทษเยอะแล้วลูกชายคนนั้นร้ายมากก็เอาพวกไป 6-7 คนแต่เรายังรักเขาอยู่อะ
คือกะว่าจะไป
เรายอมตาย จะทำบ้านนี่แหละ
จะเอาคืนเลยเออเออ
ใช่ คือมึงทำแม่กูอะไรอย่างเงี้ยเพราะแม่เสียสติไปเลยวันนั้นอะ
เออเออเออ อืมอืม
แต่ผลปรากฏว่า ผู้ชายคนนี้มันสุดยอดในบ้านเนี่ย
อืม
มันยอมให้โน้ตกระทืบ
เหรอ
มันยอมให้ชะลูดแฟนนกขับรถชนมัน
เออ
ผมผิดไปแล้ว ผมขอตาย
ยอมรับผิด
ผมยอมรับผิดแต่ผมจะไม่ยอมให้เมียคุณไปเขาขอโทษ เขาดึงเราเลยเขาดึงเขาก่อนที่ขาเลยว่า บาสผิดไปแล้วนะอะไรเงี้ย คือเราก็เลยรู้สึกรักเขาตั้งแต่วินาทีนั้นมารักมากรักจริงๆทุกวันนี้ก็รักยังคิดว่าวันใดวันหนึ่งถ้าเกิดเขาจากเราไปหรือว่ากูจากก่อนสมมุตินะ แล้วเราจะอยู่กันเขาครั้งเดียวในชีวิตอยู่มา10 กว่าปีมีใจเขาลวนเลไปครั้งหนึ่ง
ในฝั่งของบาสในวันนั้นน่ะที่แบบว่า แม่บอกว่าบาสบอกกับลูกแม่ว่าเอ้ยยอมรับผิดทำอะไรก็ยอมเนี่ย
ใช่ใช่
ตอนนั้นรู้สึกยังไงบาสที่แบบว่า
เรารู้สึกผิดจริงๆใช่เรารู้สึกผิดเพราะว่า
ในฝั่งของบาสผิด
ช่วงปีแรกที่จีบกันที่เรายังไม่เลือกเขาในขนาดในช่วงปีแรกเนี่ยก็หลายเดือนนะ6 8-9 เดือนนะที่ว่าคบกันคุยกันตลอดเงี้ยแต่เราก็มีไปคุยกับคนอื่นเงี้ยแต่นี้ว่าเรามามองว่า
อืม
ทางของเขาอ่ะ ได้คะแนนใจเรามากเยอะ
อืม
ทั้งแบบ คือเหมือนใจเรารักเขามากกว่า
เขาขับรถจะชนมัน
อืม
เราบอกหลบที่คุณหลบ เขาบอกไม่เป็นไร
เออ
ตายครั้งเดียว
อืม
เราผัวผิดกับเมีย คือวันนั้นก็มีความคิดแต่จากวันนั้นมามันก็เป็นอะไรที่ดีขึ้น
ดีขึ้นเรื่อยๆเลยครับ
ดีขึ้นจนเราไม่คิดว่าผู้ชายคนนี้มันจะทำได้ขนาดนี้ วันนั้นเขาอาจจะผิดพลาดเพราะเขาคงยังไม่ได้รักเรามั้ง
อืมอืม
หรือยังไงไม่รู้แต่เขาพอเรารู้สึกว่า วันนั้นพอเรารู้ว่าเขาได้มีอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ติดอะไรไปติด ผู้หญิง
เออ
เราก็บอกกับเขาว่าเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยเขาบอกว่าเขาเป็นทำไมลงรูปผู้หญิงคนนี้อะไรอย่างเงี้ยเขาก็บอกว่า บาสเป็นศิลปินบาสก็ของธรรมดาตอนนั้นยังไม่เป็นข่าวว่าเรารักกันเรามีแฟนแอบอยู่
อืม อืม
แอบที่ว่าเหมือนอีแก่แอบอีแก่คนเนี้ย
เออเออ
แอบหลบๆซ่อนๆกับไอเด็กคนเนี้ย หลบๆซ่อนๆแล้วเราก็รู้สึกว่ากูเหนื่อยแล้วไม่ไหวแล้ว เราก็เลยบอกมารับแม่ด้วยบอกกับลูก
อืม
คือเท้าเราไม่ทำงานแล้วคือเรารู้รูปเหตุการณ์รูปในวันนั้นเรารู้สึกว่า
อืม
มันไม่ไหวแล้ว คือกูดีกับมึงเกินไปมึงยังทำกับกูแบบนี้
อืม
พอแล้วกลับหาลูกไปนอนซบอกลูกดีกว่า
อืมอืม
ก็กลับ พอเราเดินออกจากห้องเขากราบตีนเลย
อืม
เขาบอกว่า บาสขอโทษ แล้วเขาก็โทรหาผู้หญิงเลย ว่าเขามีเมียแล้วอ่ะแล้วก็คุยกับผู้หญิงแล้วว่า บาสขอโทษว่าบาสมีแฟนแล้วเพราะช่วงนั้นเขายังเรียนของธรรมดาจริงๆมันโกรธไม่ได้หรอกเขาก็หน้าตาดี
อืม อ่า
อืม
เขารักเขาดูแลเราดีขึ้นเชื่อไหมว่า เขาไม่เคยรังเกียจเลยตัวเราเลย อาบน้ำสระผมแปรงฟันเราเจ็บเราป่วยเขาทำให้ทุกอย่าง
ครับดูแลตลอดครับพี่บัส
ดูแลตลอด
อืม
มันก็กลายจากที่ว่าเขาทำร้ายเรา มันเป็นภาพที่ดีขึ้นมา
อืม
ก็ขอบคุณผู้หญิงคนนั้นด้วย
อืม
ที่วันนั้นถ้าเกิดกรณีอันไม่รู้ ขอบคุณน้องน้องทุกๆคนที่ช่วยอันคืออันนั้นไม่รู้จักโซเชียล
อืม
โง่ไม่รู้จัก ก็ขอบคุณที่ให้มีวันนี้ไม่งั้นก็คงวันนี้คงไม่ได้อยู่ที่แบบนี้
ดูตอนนี้เล่นกระจุยเลยเนี่ย
เดี๋ยวนี้เล่นชิบหายไปว่าแล้ว
คล่องแล้ว <laughs>
คือวันนั้นเราก็ตัดใจเลิกนะแต่เขาก็
เออ
ยอมโดนรถชนเราก็เห็นกับตา
เออ
ถามว่าทำไมถึงไม่เราพยายามพาหนี
ครับเขาถึงบอกกันนะว่าคนเราผิดครั้งหนึ่งอะให้อภัยกันได้นะ
อืม
คนเราสามารถที่จะปรับตัวได้
เขาถึงไปสาบานที่หน้าวัดหลวงพ่อไงว่า
อืม
อืม
หลวงพ่อไล่กิ่งว่าข้าพเจ้าชื่อนี้
อืม
ภานุเดชสว่างวงศ์จะไม่ขอทำร้ายนางชุติพรทรัพย์สำรวยถ้าทำก็ขอให้พ่อแม่ที่รักที่สุดมีอันเป็นไป
อืม
เขาพูดเองโดยที่ว่าเราตกใจ โอ้ทำไมถึงพูดแบบนี้เขาบอกเขาผิด
อืม
เขาผิดแต่เราก็ให้อภัยจากนั้นมาเขาก็ไม่มี
ตรงนั้นก็เป็นจุดที่ทำให้ลูกๆเริ่มเปิดใจ
รับก็ได้
ครับ
เลยใช่ไหม
ใช่เป็นจุดนั้นเลย
เออ
จุดนั้นทำให้ลูกแล้ว
พวกคุณอยู่ในเหตุการณ์วันนั้น
อยู่ครับก็
ทุกคนไปรอรับแม่ไง
จำได้เลยว่าร้องเพลงอยู่กับพี่สาวในวงอะครับวงอยู่
วงมัสมั่น
ร้องอยู่น้องไปไปหาไปรับแม่อยู่ดีก็ปุ๊บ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 ขึ้นทางด่วนเหยียบกระจุยกระจายนะครับ
มาเป็น10
ช็อกเลยพี่น้องช็อกในรถเลย
แล้ววันนั้นถ้าสมมติกรณีเขาทำอะไรบาสแม่ก็ทนไม่ไหวนะ
อืม
แม่ก็จะไปเหมือนในหนังอะ
ก็คงจะไปอ้อมไป
ไปออกกันแล้วกระทืบแม่ให้ตายเพราะ
ไปบังไว้ เออ
อืม
ว่า เราเลือกเขาเองอะแก่จะตายห่าแล้วอะ ไปเลือกเขาเองอะ
อืม
ถ้าเกิดเขาผิดจริงๆอะเราก็ต้องรับได้นะชายโน้ต
อืม
อย่าทำเขานะลูก
อืม
แต่ชะลูดขับรถเร็วจะชนเขาชะลูด
ครับเพราะ
เพราะชะลูดก็แค้นนะ
แม่ผมก็จะเป็นแบบว่าถ้าได้แฟนแก่ก็แก่แก่ไปเลยครับ
แก่ไปเลย
เด็กก็
เออเด็กเลย
เด็กไปเลย